ตัวเลขแม้แต่ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถดูได้สบายเรื่องแว่นที่ดีผมว่าดีที่สุดเลยนะฮะ ผมให้มามองที่นี่ไอไอซอพติกนะครับ ผมวิชัยบุญโรจน์เสรีทำธุรกิจส่วนตัวตอนนี้อายุห้าสิบห้ามีปัญหาคือสายตาสั้นกับเอียงพออายุเริ่มเยอะขึ้นสายตายาวก็มาอีกกลายเป็นปัญหาสามอย่างช่วงแรกสายตายาวก็ต้องถอดแว่นแล้วก็ใส่แล้วเกิดความรำคาญเอ๊ะเราอยากจะแก้ปัญหาด้วยแว่นตาเดียวเห็นข้อมูลทางร้านก็แวะเข้ามาก็เลยเป็นที่มาว่ามาที่นี่แตกต่างเยอะนะฮะที่อื่นเนี่ยผมว่าใช้เวลาแค่ยี่สิบนาที ที่นี่ตรวจละเอียดมากตรวจทุกขั้นตอนเอ่อใช้เวลาก็เป็นชั่วโมงก็ได้แว่นออกมาที่คุณภาพที่พอใจผมมากดูตัวเลขดูตัวหนังสือกดเครื่องคิดเลขดูคอมพิวเตอร์มันเหมือน ย้อนกลับไปตอนหนุ่มๆนะฮะอ่านหนังสือก็ได้ขับรถก็ได้ทุกอย่างได้หมดเลยเหมือนคนสายตาปกติตัวเลขแม้แต่ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถดูได้สบายคุ้มค่ามากครับเพราะว่าคนเราแต่ละวันน่ะมันต้องดูตลอดถ้ามันมันดูแล้วมัน drop ลงมานี่มันจะเกิดความหงุดหงิดมากเลยเพราะฉะนั้นนะผมเลยให้ความสำคัญกับเรื่องสายตาเรื่องการมองมากถ้าอยากจะมองหาเรื่องแว่นที่ดีผมว่าดีที่สุดเลยนะฮะ ผมให้มามองที่นี่ไอไอซอพติกนะครับ เอ่อมั่นใจได้เลยในเรื่องคุณภาพ นะฮะผมการันตี